วันนี้มาเด็ดมะละกอค่ะทุกคน นะ มะละกอสุกแล้วนะคะ ต้องเด็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นนะเด็ดมะละกอกัน นะ เนาะ ลูกนี้สุกแล้วค่ะทุกคน ลูกนี้สุกแล้ว นะ เอาลูกนี้ลงอีกนะคะ เป็นแต้มหมดแล้วค่ะ นี่ลูกนี้ก็เป็นแต้มค่ะ นะคะสองลูกละ โอ้ย โอ้ย อุ้ยลูกนี้ลูกใหญ่ ลูกที่สามลูกนี้ลูกใหญ่นะคะ เป็นแต้มแล้วนะคะนี่ค่ะ นะนี่ เป็นแต้มแล้วนะคะ ลูกนี้ลูกใหญ่มากเลย นะคะ แกงส้มได้นะคะ กี่ลูกดี แค่นี้ก่อนเนาะ นะจ๊ะ ไอ้ เก็บมะละกอแค่นี้ก็เหนื่อยละ นะ เก็บแล้วนะ